สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเกผู้เก่าผู้เดิมเช่นเคยนะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะเกเกเดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้าที่มีรถคูโบต้านะคะ ซึ่งลูกค้าท่านนี้นะคะ มีรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเกเกจะเข้าไปสอบถามความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกใส่นะคะ ตอนนี้เดินทางมาฮอดหน้าบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยพร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเฮาเข้าไปพูดคุยนำกันเลยค่ะไป
ครับผมอนุพงษ์เปาคำ ศึกษามาเนี่ยว่ามีการเปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยน หยังหลายอย่าง แล้วก็มี เป็นรุ่นใหม่ใหญ่กว่าเก่าก่อนรุ่น ที่ผ่านมา ก็เลยสนใจ เข้าไปเบิ่ง มักว่ามันใหญ่ครับกับ ชุดเลี้ยวชุดหยังอ่ะ อิสระ เลี้ยวง่าย
ค่ะก็คือระบบ K-turn เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ รับจ้างพร้อมครับ
ทั้งส่วนตัวทั้งรับจ้าง
ส่วนมาก แม่นทั้งส่วนตัวทั้งรับจ้าง
ค่ะ
ส่วนมากนี่สิแม่นรับจ้างครับ
รับจ้างมากกว่าเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ เคยใส่แต่เป็นรถไถครับก็ออกมารถไถสองคัน ก็ให้บริการดีครับ ตรวจเร็วดีอยู่ สอบถามเซลล์ เซลล์เพิ่นก็ให้บริการดีอยู่ถามเพิ่นโลดเพิ่นเว้าดีอยู่ดอก ครับคูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน